ปลูกมะนาวในช่วงหน้าร้อนดินแห้งแตกระแหงแดดร้อนลมแรงทำให้มะนาวต้นโทรมเราจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรเราไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมวิธีแก้ปัญหาปลูกมะนาวในหน้าร้อนอย่างไรให้รอด มะนาวต้นนี้ของเราก็อายุไม่กี่เดือนค่ะ เมื่อเช้านี้เราเพิ่งรดน้ำไป พอตกเย็นดินเขาก็จะแห้งแข็งและแตกระแหงเป็นอย่างมากเลยค่ะ เมื่อดินแห้งก็จะส่งผลมาที่ต้นของเขาก็จะมีใบที่เหลือง ต้นแคะแกน โรคและแมลงก็จะเข้ามาได้ง่ายค่ะ เราจะมีวิธีแก้ปัญหานี้อย่างไร เราก็จะมีตัวช่วยค่ะ วัสดุที่เราจะมาบำรุงเขาเราก็จะมีปุ๋ยคอกขี้วัวค่ะ ปุ๋ยคอกขี้วัวก็จะมีธาตุไนโตรเจน ฟอสฟอรัส ก็จะมีประโยชน์ต่อต้นมะนาวเป็นอย่างมากเลยค่ะ ในการบำรุงแล้วก็มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง มีบัวรดน้ำ และเราก็จะมีหญ้าแห้ง หรือจะเป็นฟางค่ะ วันนี้เราก็จะเป็นหญ้าแห้งที่เราจะคลุมหน้าดินเขาค่ะ คอกขี้วัวก็จำเป็นต่อต้นมะนาวเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะเขาจะมีธาตุไนโตรเจนค่อนข้างสูงค่ะ เมื่อเราใส่ปุ๋ยคอกขี้วัวที่ต้นมะนาวแล้ว มะนาวได้กินธาตุอาหาร เขาก็จะมีการแตกใบอ่อนเพิ่มขึ้นค่ะ เราก็จะได้มะนาวที่พุ่มใหญ่เลยค่ะ วิธีการใส่เราก็จะโรยรอบๆโคนต้นเลยค่ะ ปุ๋ยคอกขี้วัวก็จะใช้ได้ทั้งสองแบบเลยค่ะ ใช้โรยแบบนี้หรือว่าเราจะหมักเป็นน้ำขี้วัวมาลดที่ต้นมะนาวก็จะทำให้มะนาวนั้นมีต้นที่เขียวและงามขึ้นค่ะ ตอนนี้เราก็จะโรยปุ๋ยขี้วัวรอบๆโคนต้นเลยค่ะ เมื่อเราโรยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำหญ้าแห้งค่ะ หญ้าแห้งมาคลุมๆที่รอบโคนต้นของเขาเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีหญ้าแห้งก็จะใช้ฟางก็ได้ค่ะ การที่เราคลุมหน้าดิน เวลาที่เรารดน้ำเขาก็จะไม่น้ำก็จะไม่กระแทกโดนที่รากค่ะ ถ้าเราปล่อยให้น้ำกระแทกโดนที่รากบ่อยๆ รากก็จะลอย ก็จะทำให้มะนาวนั้นต้นโทรมยิ่งขึ้นค่ะ การที่เราคลุมด้วยฟางหรือหญ้าแห้ง เวลาที่เขาย่อยสลายก็จะเป็นปุ๋ยอีกชั้นหนึ่งค่ะ การรดน้ำเราก็จะเตรียมน้ำมา 5 ลิตร เราจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครึ่งขวดค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะช่วยย่อยปุ๋ยคอกขี้วัวให้นิ่มลงค่ะ มะนาวของเราก็จะดูดซึมซับธาตุอาหารได้เร็วขึ้นค่ะ เราลดให้ชุ่มเลยค่ะ ฟางหรือหญ้าแห้งก็จะจำเป็นต่อต้นมะนาวค่ะ ก็จะช่วยรักษาความชุ่มชื้นค่ะ เวลาที่เรารดน้ำ น้ำก็จะไม่กระแทกต้นราก ต้นของเขาก็จะไม่โทรมด้วยค่ะ นี่คือวิธีการดูแลมะนาวในช่วงหน้าร้อนให้โตไวแบบง่ายๆเลยค่ะ เพื่อนๆที่กำลังปลูกมะนาวก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้ค่ะ ก็จะช่วยให้มะนาวของเราแตกยอดไวเป็นพุ่มใหญ่ และมีการติดดอกติดผลที่ดกให้เราค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ